ทำช่องมา 3 ปี ยอดซับ 7,600 ไม่ถึงหมื่น คุณคิดว่าจะมีรายได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ไปเข้าที่ช่องของเราเลย ไปที่จัดการวิดีโอนะครับ อันนี้คือเป็นหลังบ้านของช่องของผมนะครับ ก็ จะแสดงรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ไปที่ ข้ออันนี้คือวิดีโอนะครับที่ ผม ทำเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอที่ ก็ไม่ได้ช่วงหลังๆเนี่ยฮะไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับ เพราะว่าตัดต่อไปเสียเวลา นานมากกว่าจะได้คลิปหนึ่ง สรุปแล้วก็ไม่มีใครดูนะครับ ก็เลยช่วงหลังๆมาเนี่ยครับ ถ่ายเสร็จ พอดเอาไว้ แล้วก็ถ่ายต่อพอดเอาไว้ แล้วก็ เสร็จเลยโพสต์ได้เลยครับ คล้ายๆ Facebook เลยครับตอนนี้ ซึ่งมันเหมือนกับว่าเป็นการทำแบบเรียวๆแล้ว ผิดถูกไม่เป็นไรครับ มันเป็นตัวตนของผม ก็เลย ทำไปมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยอดวิวก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นความสุขของผม เอามาดูกันก่อนว่ารายได้มาจากไหนกันบ้างนะครับมา เข้ามาที่สตูดิโอหลังบ้านไปที่ข้อมูลวิเคราะห์นะครับ ไปเลยนี่ มันก็จะมีบอกว่าข่าวดีวิดีโอของคุณได้รับยอดดูเพิ่มขึ้นจากวิดีโอแนะนำของ YouTube อ๋อ เยี่ยมมากนะครับ เรามาดูที่ รายได้เลยดีกว่า อยากรู้นะครับ รายได้ของคุณก็คือ 47.23 ดอลลาร์ต่อ 28 วันนะครับ ก็ <laughs> ประมาณวันละ 1 ดอลลาร์กว่าๆนะ ก็โอเคไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นเงินที่ลอยเข้ามาในอากาศ ผมว่ามันก็โอเค นะฮะได้น้อยก็จริงแต่มันเป็นความสุขได้ทำนะครับ ไม่ได้หวังรวยจาก YouTube หรอกครับ มาดูเพิ่มเติม นะครับ ว่าในแต่ละวันผมได้รายได้เท่าไหร่ มาดูที่วันที่เลย ปึ๊บนี่ครับมันก็จะแสดงให้เราเห็นถึงวันตั้งแต่วัน 28 วันที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 2521 มีจำนวนยอดวิว 2,042 วิวนะครับ เวลาในการรับชมเป็นชั่วโมงก็ 298 ชั่วโมงครับ ระยะเวลาดูโดยเฉลี่ย 8.46 รายได้โดยประมาณของคุณก็คือ 1.45 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ผมกินเงินดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่กินเงินไทยนะครับ ก็เทียบกันจริงๆก็คือวันที่ 27 เนี้ยผมได้1ดอลลาร์45 ก็เท่ากับได้วันละ 40 บาท โดยประมาณนะฮะนั่งอยู่เฉยๆครับ เงินลอยเข้ามาในอากาศ 40 บาทนะฮะ 28 ได้ 1.5 29 1.6 76 30 1.8 นี่คือเนี่ยฮะ มันก็คือเฉลี่ยว่าวันละ1ดอลลาร์ก็กว่านะฮะ จนถึงวันที่ มันมีวันที่ไหนนะ15มิยอนะครับ จะได้2ดอลลาร์จุด40โอ้โหวันนี้ก็ได้ประมาณสัก70 บาทโอ้ ว้าว วันนี้ได้70 บาท วันนี้ก็ได้2ดอลลาร์กว่าก็ไงประมาณนั่นแหละ70 บาท70 บาทแล้วโดยเฉลี่ยขึ้นมาว่ามันก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเห็นไหม มีบางวัน ก็เกือบ 1.8 ก็เกือบ2ดอลลาร์ก็เอาตีสัก60ง่ายๆ60มากี่วันละ1 2 3 4 5 5 6 30 300นะครับ นี่ครับ <laughs> โดยที่นั่งอยู่กับบ้านเฉยๆนะครับ แล้วก็ได้เงินลอยเข้ามา การที่จะได้เงินนะครับก็คือว่าต้อง ผ่านเกณฑ์ของ YouTube ซะก่อนก็คือมียอดคนติดตาม 1,000 มียอดวิว 4,000 ชั่วโมงหรือ 245,000 นาทีนะครับประมาณโดยประมาณนี้นะครับ ถึงจะสร้างรายได้รายได้ก็มาจากไหนมาจากคลิปเรานี่ครับนี่อย่างคลิปเนี่ยที่ผมมีรายได้ที่เขาจะแสดงว่า คลิปที่มีคนดูมากที่สุดนะครับก็เป็นนี่ครับของอาจารย์จตุพลชมพูนุช ซึ่งผมเคยไปถ่ายมาเมื่อปี 2551 นะครับเป็น ทอล์กการกุศลนะครับแล้วก็ มันนานแล้วครับแล้วผมก็เลยเอามาลงดูมาลงแล้วก็มีคนดูเยอะมากแล้วก็ นี่ครับก็ทำให้มีรายได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเขาก็จะแสดงตำแหน่ง ranking ของวิดีโอที่ผมทำนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยออกหน้าจอเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมเป็นคนถ่ายไง ช่องนี้ผมทำคนเดียว คือถ่ายเอง โพสต์เองบางทีก็ตัดต่อเองซึ่ง ระยะหลังมาเนี้ยผมไม่ได้ตัดต่อแล้วเพราะว่า มัน ตัดต่อมันต้องใช้เวลาแล้วก็ ต้องอะไรหลายอย่างนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันไม่เลียว มันไม่ใช่เรื่องที่มัน ถ่ายปุ๊บแล้วเอามาลงปั๊บ มันไม่เหมือนกับว่ามันต้องเฟกหน่อยๆนะฮะมันซึ่งดูไม่จริงใจนะฮะผมชอบแบบอะไรที่ เฉพาะหน้าเลย ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นไปเลยนะฮะไม่ต้องมาตัดต่อสร้างภาพให้ตัวเองดูดีนะครับก็เลยพักหลังนี้ก็คือถ่ายเสร็จก็โพสต์เลยทำเหมือน Facebook เลยนะครับ ก็โอเคนะครับทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับคือช่องผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ถ้า คลิปวิดีโอไหนเอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ผมไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีลายเส้นอะไรในนี้ ก็ ช่วงหลังๆเนี่ยก็เนี่ยฮะ ทำมั่วหมดแล้วครับ ก็สมกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าทำเก็บไว้ดูนะครับ อยากทำเรื่องอะไรก็ทำนะครับนี่ฮะ ดูนะฮะ การดูวิวทั้งหมดนะฮะผม ยอดวิวของช่องก็คือประมาณ 1,500,000 กว่าครั้งนะฮะ อันนี้ก็ถ้าเทียบเป็น เวลาก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ นะผมทำมาตั้งแต่ 24 มิยอ 2518 จนตอนนี้ วันที่ 25 มิยอ 2518 ก็ประมาณ 3 ปีแล้วเอ้ย 2521 ก็ประมาณ 3 ปีครับ ผมได้รายได้วันละ 1 ดอลลาร์ 1 ถึง 2 ดอลลาร์ต่อวัน ทุกวันนะครับ แล้วยิ่งถ้าผมโพสต์วิดีโอไปเรื่อยๆเนี่ย จาก 1 ดอลลาร์ถึง 2 ดอลลาร์ต่อวันก็อาจจะเป็น 3 ถึง 4 ดอลลาร์ต่อวันก็เป็นไปได้นะครับ3ถึง4เอาตีเอาสูงสุดเลย 10 ดอลลาร์ต่อวัน ก็เท่ากับวันละ 300 ก็เดือนหนึ่งก็ 9,000 ก็อยู่ได้นะครับ สบายๆนะครับ แต่ ต้องขยันอัปโหลดวิดีโอนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับพอจะเห็นผลมันนานมากเนี่ยฮะผม 3 ปี แล้วก็ผมก็เป็นคนโนเนมอย่างหนึ่ง ไม่ใช่คนมีคนรู้จักไม่ใช่คนดังนะครับ ก็ยังได้ โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับทำ YouTube กันแล้วก็ได้ผลได้ยังไงก็message คอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ